วัยรุ่นประเทศเชฟนะคะ มีที่นี่ที่เดียว SC Motor สระแก้วกระบะเชฟปี 19 ผ่อน 5,000 ขายอยู่ 300,000เดิมพี่น้อง 2.5 LT เด้อ เดี๋ยวไปบัวพาชมรถนะคะแม็กเวลนะคะ 1 ชุดนะ หน้าห้องเครื่อง 2.5 สตาร์ทเครื่องให้แล้วสติกเกอร์มอกสติกเกอร์แอร์อยู่หน้าห้องเครื่องสะอาดมากนะคะ แต่นะคะตัวรถนะคะเราไม่ได้ล้างนะที่ฝุ่นเปิดเปื้อนนิดหน่อยขออภัยเพราะว่ามันเป็นรถเพิ่งเข้า อันนี้ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เป็นยางอะไหล่นะจ๊ะ เลขไมล์40,000โลกับปี 2019 นะคะ หน้าจอสัมผัสได้ 7 นิ้วนะ คันนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้เกียร์ธรรมดาดูแลใหม่ของ speed smart cab เปิดได้ขึ้นง่ายลงสะดวกบล็อกแม่แรงหายสับสูญไปแล้วนะคะ ไม่ต้องซีเรียสกันออกไปบัวหาใส่ให้นะจ๊ะนี่นะคะ สีเดิมโรงงานเม็ดอาร์คเดิมโรงงานกุญแจรีโมทกระจกกลับข้างมองข้างระบบไฟฟ้านะใครสงสัยว่าทำไมมันถึงใส่ล้ออะไรมาก็ล้อจริงมันนอนอยู่เนี้ย ล้อจริงมันโดนถอดออกแล้วมานอนแอ่งแมงอยู่ตรงนี้นะคะ น้องน่าจะแบนหรือรั่วนี่แหละมา แม็กไลเนอร์ตรงรุ่นกันชนไม่ถอดท่อไม่ใส่จัดทรงลงล้อแค่นี้ก็หวานเจี๊ยบแล้วกับงวด 5,000 นะคะหล่อเหลาเอาการจริงๆคันนี้แผ่นเพจอยู่ด้านนี้ซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่รถผีรถเถื่อนนะคะแหกให้ดูทุกจุดแหกให้ดูทุกซอกนะคะ อยากดูซอกไหนมุมไหนนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาเบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านล่างนะจ๊ะรับรถแน่นอน